การวิเคราะห์แนวโน้มตลาดเบื้องต้น รูปแบบของแนวโน้มในตลาดนั้น สามารถจำแนกออกได้เป็น สาม ประเภทใหญ่ๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง Up Trend หรือแนวโน้มตลาดขาขึ้น สอง Down Trend หรือแนวโน้มตลาดขาลง สาม Sideway Up Trend หรือแนวโน้มตลาดขาขึ้น คือสภาวะที่ราคามีการปรับฐาน แนวรับแนวต้านสูงขึ้น โดยจะมีรูปแบบ pattern ในกรอบ trend line ที่ชันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง Down Trend หรือแนวโน้มตลาดขาลง คือสภาวะที่ราคามีการปรับฐาน แนวรับแนวต้านต่ำลง โดยจะมีรูปแบบ pattern ในกรอบ trend line ที่ย่อตัวต่ำลงอย่างต่อเนื่อง Sideway คือสภาวะที่การเคลื่อนที่ของราคาไม่มีทิศทางที่แน่นอน ตลาดมี volume ที่ค่อนข้างต่ำ ส่งผลให้ราคาเคลื่อนที่อยู่ในกรอบแคบๆ ซึ่งเป็นช่วงที่ควรหลีกเลี่ยงและไม่ควรเข้าเทรด คุณทราบหรือไม่ นักลงทุนมืออาชีพส่วนใหญ่ เลือกเทรดในช่วงเวลาที่ตลาดมีเทรนด์ชัดเจน เพราะง่ายต่อการประเมินแนวโน้มทิศทางของราคา และหลีกเลี่ยงการเทรดในช่วง sideway เพราะถือเป็นช่วงที่มีความผันผวนสูง ตลาดมี volume การซื้อขายต่ำ และยังคาดการณ์ทิศทางของราคาได้ยาก หากคุณชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามที่ปุ่มด้านล่าง และหากคุณต้องการศึกษาเพิ่มเติม สามารถติดตามข่าวสาร บทความใหม่ๆ ได้จากเว็บไซต์ของเรา